ท่องสูตรคูณแม่เก้าโดยการใช้นิ้ว 1. ยกนิ้วขึ้นมาทั้งหมด 10 นิ้ว แล้วท่องว่า 919 พร้อมกับหดนิ้วก้อยลงไป จะเห็นว่า นิ้วมือที่เหลือจะเหลือ 9 นิ้ว จากนั้นท่องต่อ 9 2 18 พร้อมกับหดนิ้วนางลงไป เก็บ 10 ไว้ในใจ นิ้วก็จะเหลือ 8 นิ้ว แล้วตั้งแต่แม่ 2 ขึ้นไป ให้บวก 10 เพิ่มไว้ในใจ แล้วก็นับต่อ 9 3 27 เก็บ 20 ไว้ในใจ แล้วหดนิ้วต่อไป นิ้วจะเหลือ 7 นิ้ว แล้วท่องต่อ 9 4 36 เก็บ 30 ไว้ในใจ พร้อมกับหดนิ้ว ต่อไปนิ้วก็จะเหลือ 6 นิ้ว แล้วท่องต่อ 9 5 45 เก็บ 40 ไว้ในใจ หดนิ้วต่อไป นิ้วก็จะเหลือ 5 นิ้ว แล้วท่องต่อ 9 6 54 เก็บ 50 ไว้ในใจ หดนิ้วต่อไป นิ้วก็จะเหลือ 4 นิ้ว แล้วท่องต่อ 9 7 63 เก็บ 60 ไว้ในใจ นิ้วต่อไปก็จะเหลือ 3 นิ้ว ท่องต่อ 9 8 72 เก็บ 70 ไว้ในใจ พร้อมหดนิ้วต่อไป นิ้วก็จะเหลือ 2 นิ้ว แล้วท่องต่อ 9 9 81 เก็บ 80 ไว้ในใจ หดนิ้วที่เหลือไป นิ้วก็จะเหลือ 1 นิ้ว แล้วท่องต่อ 90 เป็น 90 เก็บ 90 ไว้ในใจ พร้อมยกนิ้วขึ้นมา 10 นิ้ว จากนั้นท่องต่อ 91 เป็น 99 หดนิ้วก้อยลงไป เก็บ 30 ไว้ในใจ นิ้วที่เหลือก็จะเหลือ 9 นิ้ว 92 เป็น 108 เก็บ 100 ไว้ในใจ หดนิ้วนางลงไป นิ้วต่อไปก็จะเหลือ 8 นิ้ว
เก็บ30ไว้ในใจ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ส่งเฉยๆเครียดว่า